สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
เช้าวันใหม่
<laughs> ของ
กับเสียงแหบ
ของ Doraemon Story of Season ไม่จบไปสิ้นสักทีช่องนี้ <laughs> บอกเลย
ๆใช่จนป่วยจนอะไร
กูจะยอม กูจะไม่ยอมให้เขาเรียกอะไรนะ จะทำให้ cutscene มันดูอลังการที่สุดในวันที่เราออกไปกับ <laughs> ปิดโปรเจกต์อะไรทุกคนต้องมาส่งกู
เฮ้ยเนี่ย snowdrop ได้แล้วคุณซิลูน่า
หรือคุณเซโรน่าจะ
มาเด็ดเอาเองนะ
คุณเซโรน่าบอกกูรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ไปหาเจ๊กันด้วยจะไปซื้อยา เอ๊ะไปหา
ยาสูตรของคุณเซลูน่าโดยเฉพาะ
แน่เลย
ใช่เพราะว่าแพงขึ้นเรื่อยๆพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆไงเขาไม่หยุดที่จะพัฒนาบริษัทนี้
เออ
<laughs> ยาบริษัทผลิตยาเถื่อน
มีมีอยู่กูนี่มีคนทำอยู่แค่คนเดียวก็คือหมอ
และผู้ช่วยของเขานะคะ
เอ้ย
และหนูทดลอง
หนึ่งคน <laughs> ทวน หมอนะหมอ หมอไม่คิดจะให้คนอื่นเลยเหรอหรือว่ามีคนอื่นมาซื้อแต่เราไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันคุณเลสเตอร์อยู่ข้างบ้าน
อืม เออข้างโรงพยาบาล
เออข้างโรงพยาบาลพอดีชิซุกะ
แล้วก็ ไม่กูว่าไม่ใช่ <laughs> หมอครับ มี cutscene อีกแล้วล่ะหมอ
อ้าวโนบิตะคุงสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ คุณเลสเตอร์กับซูนิโอมาทำอะไรเลย
อ่าเป็นธุระของเขาเนี่ย <laughs> มาตรวจสุขภาพน่ะ
อยู่ดีๆก็โดนฮะตรวจสุขภาพเหรอ จริงๆเลยนายเนี่ยทำแบบนี้ทุกปีเลยนะ จงใจอยากให้ฉันดุหรือไงเนี่ยฮะ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เออขอโทษครับ ถูกดุเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอะไรล่ะฮะคุณหมอ เลสเตอร์อ้วนขึ้นมากนะเซ่
ๆเดี๋ยวนะ
บูลลี่ละหนึ่ง ปีที่แล้วก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าต้องผอมลงอะฮะโหเตือนอย่างใจดีใจดีจริงๆเลยนายเนี่ยนะ
<laughs> ใจดีใจดีด้วยนะ
<laughs> กูกูสัตว์ใจดีกับมึงแล้วนะขอโทษครับ
เทรนเนอร์ท่านหนึ่ง
อ้วนขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ก็ใช่เลยสิ สุขภาพทรุดนี่ฉันไม่รู้ด้วยนะ ดูคุณทานก็เป็นห่วง เข้าใจไหม
นึกว่าเอาคุณทานเป็นตัวอย่าง
มันมันก็ใช่ โอ้โหซูนิโอ นี่เหตุผลที่คุณเลสเตอร์อ้วนขึ้นน่ะคืออะไร มึงยังจะถามอีก
<laughs> คงเป็นเพราะแย่งข้าวคุณหมอโลคอกกินละมั้ง
นั่นสินะ คุณบอกดีไหมอะ
น่าจะดีนะ
<laughs> นั่นสิ บอกแล้วนี่ก็ชอบแอบกินข้าวของคุณหมอก็น่าจะดีนะ อ้าว อย่าบอกว่าให้กูเลือกไอ้เหี้ย
โอ้โหเฉลยเลยเหรอ
เก็บเป็นความลับกับบอกดีกว่า เอาละมึง หมอ เอ้ยไม่ใช่ เออคุณเลสเตอร์ฮะ การแยกกับข้าวคนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องดีเด้อ
อืม
<laughs> อ่ะ ไป
เด็กดี
บอกดีกว่า <laughs> เออคุณหมอฮะเหตุผลที่คุณเลสเตอร์อ้วนขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะข้าวกลางวัน เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยว
ชอบตรงปกติ
<laughs> ช้าก่อน เอ้ย ชิบหายแล้ว อะไรฮะคุณเลสเตอร์ คือเดี๋ยวเธอโนบิตะคงไม่ได้นะเรื่องนั้นน่ะ เก็บเป็นความลับเถอะนะขอร้องละ แต่ไม่ได้หรอกฮะ ต้องบอก
อืมใช่
สักวันหนึ่ง ถ้าถึงเวลาแล้วฉันจะบอกเองนะ นะ
โห
เอิม
พูดมาสักขนาดนี้
ค่าความ จริงเหรอ ถ้างั้นก็ได้ แต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวก่อน ค่าความสัมพันธ์จะลดไหมเนี่ยคุณเลสเตอร์เนี่ย
นั่นสิ
อ่ะ กูไม่พูดก็ได้ ยังไงก็ตาม นายต้องพยายามผอมลงให้ได้มากกว่านี้ ไม่ไม่ได้เพื่อรูปร่างนะ เพื่อสุขภาพ เข้าใจไหม ถ้านายบอกว่ายังไงก็ทำไม่ได้ ฉันจะบังคับให้ผอมนะ
สร้างฟิตเนสเถอะ
เอ้ย ไม่เอา ฉันจะ ฉันจะพยายาม
อืม
เฮ้ย ส่วนซูนิโอคุงไม่มีปัญหา จบการตรวจสุขภาพเท่านี้แล้ว
ขอบคุณครับ
หมอ งั้นเรากลับกันเถอะ หมอ
ค่าบริการเท่าไหร่
เลสเตอร์เข้าใจแล้วนะ เข้าใจแล้วนะ ฉันจะระวัง เออ
โหยเกือบหลุดความลับแล้วว่าที่จริงมันก็ไม่ลับเท่าไหร่นะชาวบ้านน่าจะรู้กันหมดละ
เออ
แล้วแต่คุณหมออะไรไม่รู้เรื่อง
หมอเอ้ย เอ้ย เข้าใจจริงๆหรือเปล่าวะ ทั้งที่บอกไปแล้วว่าระวังมันไม่พอน่ะ ลำบากเลยนะฮะคุณหมอ โดนแย่งข้าวไม่พอ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ โนบิตะคุงมีธุระอะไร ผมมาซื้อยา
ใช่คุณจะรู้หน้า
คุณ คุณหมอสิซื้อยากับหมอ หมอ ผมมาซื้อยาฮะ เนี่ย เซโรนารุ่นปรับปรุงเชี่ยสองหมื่น
ขวดน่ารัก
<laughs> ร่ำรวย ร่ำรวยจริงๆ สมแล้วที่เป็นโรงพยาบาล โอ้โห ไงโนบิตะคุง เข้าใจเลือกซื้อนะเนี่ย เครื่องดื่มนั่นน่ะ เซโรนาคุงเป็นคนทำแหละ อุ๊ย จริงเหรอฮะ งั้นก็ปลอดภัย
เฮ้ย
<laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะดื่มเครื่องดื่มของฉันแล้วเกิดปิ๊งไอเดียทำเครื่องดื่มใหม่ เฮ้ย ดื่มเลยแล้วกันฮะ อิตาดากิมัส
ต่อยอด
อืม
มันน่ากินนะเหมือนน้ำลิ้นจี่
โอ้โห ไม่นะ เอ้ย อร่อย อร่อยกว่าอันก่อนอีก มันเป็นยังไง
เฮ้ย
อย่างนี้นี่เอง เซโรนาคุงคงปรับรสชาติที่นะ ดีแล้ว
ดีแล้วล่ะ
<laughs> ผมรู้สึกเหมือนมีพละกำลังเพิ่มขึ้น ขอบคุณครับ อืม ทำให้รสชาติสรรพคุณไปด้วยกันได้ดี
คุยคนเดียวอีกละ
ถ้าใส่ไอ้นั่นลงไปมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะ ไปดีกว่า ลาก่อนครับหมอ <laughs> ในที่สุดกูก็มี
<laughs>
ขยะมากพอที่จะซื้อ เมฆ
ที่คุณทานเอาไป ไม่สิที่เราให้ไป
โอ้ด่าคุณทานก็ไม่ได้ด้วย
เออ
<laughs> คุณทาน แต่คุณทานนะ คุณทานรู้จักการปฏิเสธวะ
ไม่ละมั้งมีอะไรกินไหมตู้เย็น
หิวจังเลยตีสองแล้วมีอะไรกินบ้าง
โนบิตะก็เหมือนเรานี่แหละ
ไป เออ ไปเปิดตู้เย็นแล้วแบบ เอ้ย มีอะไรกินไหมนะ
แล้วก็ปิด
แน่ ใช่ เปิดให้เปิดข้าวไฟ
เฮ้ยทำเพื่ออะไรกันนะเรา
สร้างคอกม้าเสร็จครั้งแรก
เฮ้ย
เฮ้ยอะ คุณเพเตอร์ สร้างคอกม้าเสร็จแล้วนะ โอ้โห สมคำที่ผมด่าทุกวัน
แม่เร่งงานทุกวัน
โห นี่เราคอกม้า บอกว่าสักวันฉันจะมีม้านะ ถ้ามีอะไรอีกก็มาที่ร้านช่างไม้ได้นะ เฮ้ย ขอบคุณครับคุณเพเตอร์ แจมจะแดมแจมว้าว พอดีเลยร้านน่าจะยังไม่ปิดเรา ขนมสัตว์น่าจะไม่พอนะ
ใช่ เตรียมไว้ให้ม้าในอนาคต
<laughs> นี่ฮะของชอบผมรู้
หัวไชเท้า
ลูกคุณ ลูกคุณชอบไหม
ไม่น่าชอบ ไม่น่าชอบพ่อนะ <laughs> ไม่ใช่หัวไชเท้า
<laughs> อ่ะเอาไปนี่เอาไปให้แม่ทำซุป หัวไชเท้ากิน
แล้วเย็นนี้ทุกคนก็จะทำซุปหัวไชเท้ากันหมด
นี่เดี๋ยวไปซื้อขนมสัตว์แม่งเหลือเดียว
โอ้โห
อ้าว
เดี๋ยวนะ ได้เลยเหรอ ลำบากใจจัง
<laughs> ปรับตัวไม่ทันเลยเพื่อนกูแต่จะให้อยู่ข้างนอกก็ต้องสงสารนะคะถ้าอย่างนั้นเราจะเลี้ยงไว้เอง <laughs> เสียง
เลี้ยงไว้ในห้องยังไงก็ไม่ได้
เอาเสียงกูเป็นอะไรเมื่อกี้
<laughs> คุณก็อย่าเอาแต่เหม่อสิคะ ช่วยคิดอะไรหน่อย
ฉันหลับ <laughs> ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะนะ
<laughs> อืม
นี่คุณตาตื่น <laughs> เกิดอะไรขึ้นทุกคน สวัสดีฮะทุกคนมีอะไรล่ะฮะ โอ้โหอุ๊ย
ม้า
ม้ามีม้าด้วย โห
ใช่แล้ว
คอกมาเสร็จปั๊บกูได้ม้าเลย
นี่
<laughs> โอเคจัดไปเลยบอ
<laughs> นี
กูสามตั่วอีกแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะพี่โนบิตะ
เรื่องนั้นน่ะที่จริงแล้ว
ยังไง
ในเมืองข้างๆมีร้านขายสัตว์ที่เหมือนกับร้านของเราอยู่ ที่นั่นก็เลี้ยงสัตว์หลายชนิดเหมือนกัน แต่ดูเหมือนคนจะไม่พอทำให้ดูแลได้ไม่ทั่วถึง ก็เลยส่งม้ามาให้เราเมื่อเช้านะจ๊ะ
อ้าว อ้าวโคตรไร้ความรับผิดชอบเลยทำไมทำแบบนี้ <laughs> น้องโอ้คุณม้าอย่าเศร้าไปเลยนะฮะ
ฮิฮิ อ๋อเสียงเศร้าเหรอ
<laughs> รำจังเข้าใจเหรอว่าม้าพูดอะไรอ่ะ ก็พอจะเข้าใจนะคะคุณม้าตัวนี้เศร้ามากเลย น้อง
เดี๋ยวนะ อืม
อ๋อ
ฉันก็อยากจะรับเลี้ยงหรอกนะจ๊ะ แต่มีแกะแล้วก็วัวเยอะแล้ว ไม่มีที่จะเลี้ยงแล้วละจ้ะ
เบียดเบียดกันไม่ได้หรอวะก็เลี้ยงที่ห้องของลำไงนะ
ไม่ได้ น่าสงสารคุณม้าออก
ทำไมวะ แต่ทิ้งไว้อย่างนี้น่าสงสารกว่าอีกนะคะ นะพี่โนบิตะทำอะไรจังอย่างเจ <laughs> เอิม
ไหนๆก็ผ่านมาทางนี้
ผมจะรับเลี้ยงเองฮะเพราะว่าผมมีคอกแล้ว
<laughs>
<laughs> ให้ผมเลี้ยงคุณมานะ
โอ้
จริงเหรอโอ้โหข้าแม่งหัวใจเขียวเข้มเลย <laughs> นั่นอาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้นะ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงดูก็มาขอคำปรึกษาจากคุณบูนได้นะจ๊ะ ถ้าเขาไม่หลับ
ตาแกจะอยู่ให้กูปรึกษาไปเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมคะคุณ นั่นไงว่านะ คุณคะ
อ้าวเนี่ยอย่ามายุ่งฮะอ๋อใช่ใช่มีอะไรก็มาถามได้นะโอเค
<laughs>
เออพึ่งได้จริงหรือเปล่าวะ
นั่นน่ะสินะฮะ <laughs> โอ้
คุณม้าตั้งแต่วันนี้ฝากตัวด้วยนะ
ฮิ
ชื่ออะไรดีเนาะกูมั่นใจว่าต้องได้ตั้งชื่อน้อง
คุณหมา
เอ้ยเอ้ยใจเย็นเฮ้ยน่ารักจังเลย
ดมหน่อยดมหน่อย
จริงสิพี่โนบิตะมาตั้งชื่อให้คุณม้ากันเถอะให้พี่เป็นคนตั้งเลย เอาแล้วมึงเอ้ย
จะไปอยู่กับโนบิตะคุงก็ต้องให้โนบิตะคุณตั้งชื่อสิจ๊ะ
โนบิตะคุณ
<laughs> โนบิตะคุณคืออะไร
ไอ้ม้าตัวนั้นอะม้าไฟที่มันอยู่ในโปเกมอนอะชื่ออะไร
โพนีตะ
โพนิตะเหรอ
โพนี่ <laughs> เราจะตั้งชื่อว่าโพนี่เหรอ
<laughs> ไม่เอาโพนิตะ นี่ไง ใช่ไหมกูพิมพ์ถูกไหม
ใช่
อ๋อโอเค
โพเนือ
อ่ะชื่อโพนิตะดีไหมนะ เอ้ยอุระอุมาเอมอนเป็นไง มันคืออะไรฟะ
นั่นคือชื่อเหรอ
<laughs> มึงเอาโดเรมอนเป็นแบบอย่างละสิ เออ รู้สึกเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง <laughs> อ้าว
<laughs>
ไม่เอาเหรอ ฉัน ฉันล้อเล่น จริงๆ อยากจะตั้งว่าโพนิตะ
โอ้โหชื่อนี้เหรอจ๊ะ
เป็นชื่อที่ดีใช่ไหมฮะ โปเกมอนเลยนะเนี่ย <laughs> ชอบไหมโพนิตะ ดีมาก ดีจังเลยเนอะโพนิตะจัง
เอาละพวกเราต้องกลับไปทำงานกันแล้ว
เออ
ลำจังพาโพนิจะไปส่งที่ฟาร์มพี่โนบิตะสิ
โอเค แล้วเจอกันนะพี่โนบิตะรำพาโพนิจังไป โพนิจัง เออ
<laughs> รวบ
คุยเร็วเหลือเกิน <laughs> คุยกันเร็วเหลือเกิน
รวบรัดตัดตอนนะ
เดี๋ยวมันก็น่าจะเป็นสอนแหละนั่นไง ถ้าอย่างนั้นลำจะสอนพี่โนบิตะเกี่ยวกับคุณมานะ เฮ้ย ม่อน
ม่อน
ลุงข้างบ้าน
อ้าวโนบิตะเลี้ยงม้าด้วยเหรอ
<laughs> เออ มัน เออ เรื่องมันยาว มันยาวจริงๆ <laughs> ตอนนี้ลำเลยจะสอนเรื่องคุณมาให้นะ
งั้นเหรอฉันดูด้วยได้ไหม
จัดไปพี่ <laughs> ถ้างั้นก่อนอื่นลองเรียกคุณมาแล้วกันนะ กดเท จะเรียกคุณมาได้ อ้าว มึงไม่ผิวปากเหมือนไอ้หมาวะ
นั่นสิ
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวกูจะกดพลาดไปเนี่ย <laughs> เป่าฟิว นี่
เหมือนคุณม้าก็จะวิ่งไป
ว้าว มาแล้ว น่ารักจังเลยเนี่ยก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักจังเลย
<laughs> กดซีเมื่อคุยแล้วก็แปรงขนนะ
<laughs>
เออ
เออ
ขี่คุณมาก็ต้องกดตัววี ขี่ได้ด้วยเหรอ ไม่มีอานมานะ พี่โนบิตะขี่ม้าเป็นนะ
โนบิตะอย่าเผลอตกม้าล่ะระวังด้วยนะ
ตายแน่นอน ต้องขี่ได้อยู่แล้วอ่ะ ต่อไปคุณม้าจะเข้าอาคารไหนไม่ได้เลยนอกจากคอกม้านะ เข้าใจไหม แต่ไม่ว่าจะทิ้งไว้ที่ไหนคุณม้าก็จะกลับฟาร์มได้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง กูก็ไปพามันกลับอยู่ดี
โอ้ ฉลาดจังเลยเนอะ
แน่นอน
ฉลาดกว่า
เฮ้ย สุดยอด เอ้ย สุดท้ายจะสรุปให้ฟังนะ เรียกคุณม้ากดตัวที เข้าไปคุยกดตัวซี แปลงขนกดตัวแซดนะฮะ
โอเค
ขี่คุณม้ากดตัววี แต่จะเข้าอาคารอื่นไม่ได้นอกจากคอกม้า เข้าใจ เข้าใจแล้วใช่ไหม แน่นอน
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
<laughs> เข้าใจแล้ว ถ้างั้นจบแค่นี้
โนบิตะเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมนะ
อ่ะฮะ เออ ว่าแต่ว่า ขี่ได้เหรอ ไม่มีอันม้านะ
นั่นสิ
เพราะว่าจำได้ว่าภาคเก่ามันแบบว่า มันต้องเราได้มาตอนที่มันเป็นลูกไม้ยังขี่ไม่ได้อะ
อืม
จนต้องเลี้ยงมันถึงขั้นแบบมันโตแล้วค่อยขี่ได้อะไรเงี้ย
อันนี้มันดูเป็นลูกม้าอยู่เลยนะ
ใช่ไหม
มีนมม้าไหมไม่มี <laughs> ไม่น่า
นั่นน่ะกูว่านั้นน่ะน่าจะตัวเมียแล้วนะ
อันนั้นมันแพะหรือเปล่า
เออ
อุ๊ย
น้องอยู่คนเดียวเหงาไหม มีอีกสักตัวหนึ่งไหมเนี่ย
เฮ้ย <laughs> ไปเมืองข้างๆสิคะ
โอ้โห อ้าว
อ้าว
ขัดแบบบลูทูธ
<laughs> โมนิตะ
นี่โอ้ my god อื้อหือ มา พี่ขี่น้องมาซื้อ มาซื้อขนม ชิซุกะ พระเอกขี่ม้า มาน้ำตาล <laughs> ไม่ใช่ม้าขาว อยู่นี่กันนะ เดี๋ยวพี่มา พี่ไปซื้อของก่อน <laughs>
เล่นกับวัวไปก่อน
ยายผมมาซื้ออาหาร เอ้ย ขนม
เกือบลืมไปแล้วนะ <laughs> ว่าตอนเช้ามาทำอะไร
<laughs> อยู่ดีๆก็มี cutscene แบบว่า cutscene โคตรเป็นใจเลย คอกม้าเสร็จปั๊บกูได้เลย
เออ
<laughs> ขอบคุณครับ แม่การขี่ม้านี่มัน กินลมชมวิวดีจริงๆเลย ฉันว่า
สะดวกสบาย
ฉันว่าฉันจะเอาไอ้โพนิตานี่ไปเก็บของป่า <laughs> เพราะมันวิ่งเร็วกว่ากู
ใช่แล้ว
<laughs> อาจจะเป็นการดีก็ได้นะ
อาจจะเป็นแบบว่าพนักงานส่งของ
เอ้ย
<laughs> เมื่อกี้ไปส่งหัวไชเท้าให้คุณยายเมียมา
ได้
แตงโมมาสามลูก
แกไปเอามาจากไหนวะ <laughs> มีซูเปอร์ขายแถวนี้หรือเปล่า
จากฤดูร้อน
<laughs>
<laughs> มันยังเหลือมาถึงฤดูหนาวได้ยังไง
แกอาจจะเก็บของไว้ในตู้เย็นเหมือนกูก็ได้ <laughs> ที่เก็บของนอกฤดูไว้ในนั้นแล้วก็ไม่เน่าไม่เสียใดๆทั้งสิ้น
โอ้ หรือว่าจะมีของวิเศษ
ไม่หรอกกูว่าแกไม่ใช้ เพราะว่าแกใช้ไม่เป็น <laughs> ผมไม่ได้
<laughs> นี่เธอ
เอ่อ ไม่ได้พูดอะไรนะลุง <laughs> กู
<laughs> พรุ่งนี้มีจดหมายมาหน้าบ้านนะ
ไล่ออก <laughs> ไปเข้าเมือง
<laughs> จากหมู่บ้าน
เอ้ย วันนี้ไม่ค่อยได้ของเลย
<laughs>
ไปพรุ่งนี้
กะว่าจะลงไปชั้นลึกๆซะหน่อย
<laughs> เมื่อคุณเอาเบ็ดตกปลาไปคุณก็จะไม่ได้ตกปลาแม่ง <laughs> เจ็บใจ
นั่นแหละฮะสัจธรรม
เมื่อคุณเตรียมตัวนะฮะ <laughs> แต่ แต่เกมบอกว่าไม่ไม่วันนี้มึงไม่มีสิทธิ์ลงไป <laughs> พ่อนิตาพร้อมที่จะไปปีนเขากับพ่อหรือยังลูก
<laughs> อืม ไม่เห็นไหมสายหัว
<laughs> มาลูกรักเราไปขึ้นเขากันเถอะ เป็นไงขี่ม้าไปเก็บของกูว่าแม่งช้ากว่ากูวิ่งเอง
ก้าวขาขึ้นเลยขึ้นลงขึ้นลง
แม่งแบบมันเสียเวลา cutscene ขึ้นลงขึ้นลงนี่แหละถึงมันจะไม่กี่วิแต่มันก็อืมนั่นแหละหมอเนชิซุกะจังนี่ครับ
ให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วนี่มาแข่งกันเสียงสูง <laughs>
<laughs>
ชิซุกะจังเป็นไงบ้างอ้าว
อ้าว
อ้าวมึงเข้า cutscene ดิบๆแบบนี้เลยเหรอเออไปละขี้เกียจไปอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องไปแล้วนะถึงจะขี้เกียจก็เถอะ <laughs> หมอมึงอะยังมึงจะเอายังไงหมอ
ระวังตัวด้วยนะคะ
เอาหมอจะไปไหนอ่ะก็ขี้เกียจอยู่หรอกแต่ก็ต้องไปเก็บสมุนไพรอ่ะถ้าสมุนไพรลอยมาหาฉันเองก็คงจะดี <laughs> หมอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันต้องออกไปสำรวจดิเผื่อจะมีสมุนไพรใหม่
คุณเซโรน่าไม่ไปด้วยเหรอคะ
ไอเฮียนบาริสต้าชิซุกะ
ไปไม่ได้หรอกจ้าเดี๋ยวไม่มีใครอยู่
<laughs> นี่หนูอยู่ให้
หนูเฝ้าให้ได้นะคะ ไปด้วยกันเลยสิคะ เอ๋
จริงสิถ้าชิซุกะคุงเฝ้าที่นี่เธอก็มากับฉันก็แล้วกันนะช่วยได้เยอะเลย
เออจะดีเหรอคะ
โอ้โหชงแล้วชงอีก
ไปเถอะค่ะ งั้นฉันไปด้วยค่ะแหม
นี่สุดยอดไปกันเถอะโนบิตะหลบไปเดี๋ยวมานะฝากด้วย
เดี๋ยวมานะจ๊ะ
โอ้โหคุณหมอเอ้ยไม่ใช่เจ๊ <laughs> ไปเดทกันเหรอ
นี่โนบิตะช่วยแอบตามพวกคุณเซโรน่าไปให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ้าวขาเผือก <laughs> ฉันเหรอให้ฉันไปเหรอ
เดี๋ยวนะ ช่วยหน่อยเถอะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวฉันมานะ
ระวังตัวด้วยนะ
แน่โนบิตะมึงดีมัน
สอดแนมสอดแนม
<laughs> เออ
เนียนไหม
ไม่เลยมึงเดินตามขนาดนี้ได้ยังไงอ้าว
เฮ้ย ลบลบ
อ้าวพวกคุณหมอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
สวัสดีครับคุณบรู
สวัสดีค่ะ สุขภาพเป็นไงบ้างคะ ยาใหม่ที่ให้ไปเนี่ยได้ผลดีไหม
โอ้ยเพราะได้ยานั่นแหละถึงได้แข็งแรงดียังไงล่ะ ดีแล้วครับ ถ้ามีอะไรก็รีบมาหาผมนะครับ ผมจะปรุงยาดีๆให้ ยาของคุณหมอโลเขาเนี่ยได้ผลดีจริงๆ ช่วยได้เยอะเลย
<laughs> ผลข้างเคียงคือง่วง
<laughs> ให้ขอบคุณครับ เก่งเอกไว้จะรบกวนอีกรอบนะ ครับครับแล้วเจอกัน
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
โอ้โห โนบิตะแม่งไม่เนียน
ไม่เนียน
ไม่เห็นจริงๆแหละ
มองนกมองไม้
โอ้โห โลกองดีดา สวัสดีคุณสมิก
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณเซนุนาจังก็มาเหรอเนี่ยมาเดทกันเลย
ง่า
ได้เข้ามาช่วยสมุนไพรนะครับ
เก็บ
ถ้าฉันได้แผลอีกก็ทำยาให้หน่อยนะ ครับแน่นอนถ้าลูกชายคุณได้แผลมาก็รีบมาหาเลยนะครับ <laughs> ได้เลยรบกวนด้วยนะ เซนุนาจังก็ด้วยนะ ฝากด้วยนะ
ค่ะ แล้วเจอกันนะ จะได้ไปเก็บไหมเนี่ยสมุนไพรเนี่ย ทักคนอยู่นั่นแหละ <laughs> คุณหมอโลคอกเป็นที่รักของผู้คนในเมืองจริงๆนะคะเนี่
<laughs> คนเดินมาทัก พ่อมีหมอคนเดียวยังไงเลย
ย
<laughs>
<laughs> อืม
ฉันก็แค่ปรุงยาเพราะชอบ แต่ถ้ามันทำให้ใครต่อใครยินดีก็โอเค
อือหือถ่อมตัวซะด้วยค่ะ
แหมหมอ เอาล่ะ ไปต่ออีกนิดนึง ข้างในนั้นมีสมุนไพรดีๆด้วยเหรอ ทำไมผมไม่สามารถเก็บมาขายได้บ้างหมอ
นั่นน่ะสิฮะ
ให้ผมเก็บให้แล้วไปขายไหมหมอ <laughs> กลับไปแล้ว
<laughs> เก่งกำไร
กลับได้แล้วมั้ง
อืม
โนบิตะ มึงนี่มันหลบไม่เนียนจริงๆ และไอ้ผู้ใหญ่สองคนนั้นมึงไม่เห็นจริงๆแหละ
<laughs> อ้าวโนบิตะกลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้าง
โอ้โห มันแจ่มมากเลย
รายงานมาสิ
เขาดูสนิทสนมกันดีกับเป็นที่พึ่งของทุกคน
มันก็ดูเป็นไปได้ทั้งสองข้อเนาะ
เออ เออ
อืม
หมอกับยังไม่มีการแสดงอารมณ์ที่แบบ ผมสนิทกับคุณนะอะไรอย่างงี้ยังเรียกคุณเซรูน่าว่าคุณอยู่เลย
แต่ก็ดูสนิทกันดีนะ เพราะว่ามีกันอยู่สองคน
<laughs> ชิสุกะเธอมันก้าง <laughs>
<laughs> สถานการณ์บังคับหรือเปล่าสถานการณ์
เออ ก็ดูสนิทสนมกันดีนะ
อ้าวจริงเหรองั้นก็ดีนะสิ
เออ
ดียังไง
ว่ามา
ขอบใจนะจ๊ะโนบิตะ จากนี้ไปก็ไปเชียร์พวกเขาสองคนด้วยกันนะ
เรามาเชียร์คู่เราดีไหม <laughs> เออ <laughs> แล้วเราล่ะ จะพาไป ยังไม่ได้ไปหาคุณเนรันเลยอะมดยังอยู่ในกระเป๋ากูอยู่เลย เดี๋ยว ไปหาคุณเนรันดีกว่า
คุณเนรออยู่ไหนอยู่บ้านไหม ไม่อยู่
ยังไงอยู่ทะเลสาบนี่ อ้าว กดผิด แอมผมกดผิดครับ ผมขอโทษ <laughs> หมอ เอ้ย ไม่ใช่หมอ <laughs> คุณเนรัน อ้าว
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 ดึกดื่นเที่ยงคืนปานนี้มาทำอะไรกันคะ จะว่าไปเมื่อไม่นานมานี้นะที่เรื่องจริงเขา เขาอะไร
เข้าอะไรนะคะ แหมเด็กคนนั้นละก็ น่าจะบอกกันหน่อยนะ
อะไรวะเนี่ย เออ
เมามอยเมามอย
สองคนนั้นมาคุยอะไรกันอะ คุยคุยดึกชิบหาย ร่วมคุยด้วยกับดูเฉยๆ
สายเผือกอย่างเรา
<laughs> ระดับกูแล้วไปเลยโนบิตะ
<laughs> คุกองใน
นี่กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอฮะ เอาโนบิตะคุงสวัสดี มันดึกมากเลยนะทุกคน
ทีเราจังเขาไปเอาไข่ไก่มาจากเคนคุงน่ะ
แล้ว
แล้วไง
เห็นว่าจะเอาไปทำพุดดิ้ง มอบเป็นของขวัญให้รันจิคุงแหละ
ว้ายแหมทีเราจังแล้วก็ที่บ้านมีไข่ไก่ก็น่าจะบอกกันหน่อย
อ้าว จากนั้นเคนมันก็โกรธ เล่นเอาฉันเผลอหัวเราะเลยแหละ อ้าว
อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะเคนโกรธอยู่นะคุณแม่
เออ
น่าสงสารเคนคุงจัง
<laughs> กูรู้สึกว่าเคนเนี่ยต้องมีสติ อ้าว นี่มันเที่ยงคืนนั้นมาทำไม
อ้าว สวัสดีค่ะ
โอ้โห อ้าว สวัสดีชิซุกะจัง มาเมากับเจ๊มา <laughs> มาเมากับป้านะลูก
มาได้จังหวะพอดีเลยมาคุยกันมาคุยกัน
<laughs>
ค่ะไม่ปฏิเสธด้วย
จะว่าไปชิซุกะจังอะนะ
ใช่ใช่เป็นยังไงหรอ เอ๊ะมันก็
<laughs> อ่ะ หลังจากนั้นน่ะนะ
เอ๊ะจริงเหรอคะ
โอ้โห สมาคมแม่บ้านปะทะ กลางตัวหนึ่ง <laughs> เออ น่าจะคุยกันอีกยาวให้ไปดีกว่า ไปนอนอ่ะ มึงเชื่อกู
ไปนอนเถอะ
มืดขนาดนี้ กูว่ากูแปลกใจกู อ้าว เฮ้ย สวัสดีคุณเดลัน
ลืมเลยลืมเลย
thank you แม่ ไม่เจอเมียคนไหมเมื่อกี้ <laughs> อยู่ดีๆก็มาอยู่แถวนี้นะฮะท่านผู้ชม คือกูไม่เข้าใจว่าเที่ยงคืนนี้พวกมึงมาคุยอะไรกันในป่าวะ
เออ
อ้าว อยู่ดีๆฮะ เสียงผมก็หล่อขึ้นมา
<laughs> เสียงทุ้ม
<coughs> โอเค เสียงกลับมาเป็ดแล้ว
ภาคหลายตัวก็งี้แหละ
แม่ กูรู้สึกว่าถ้าตอนกลางคืนมี cutscene อย่างนี้นะฮะ เราไปแอบดูชาวบ้านเขานอนไหม
<laughs> เผื่อจะเจอ cutscene ตอนกลางคืนเนาะ
ใช่ใช่ กูก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเป็นตอนกลางคืนหรอกไอ้ cutscene เมื่อกี้ <laughs> แต่มันน่าจะแบบว่าค่าความสัมพันธ์ของใครสักคนมันขึ้น
อืม
แต่แบบเที่ยงคืนนะเว้ย เที่ยงคืน <laughs> พวกมึงมาทำอะไรตอนเที่ยงคืน <laughs> มา วันนี้แหละฮะ โจร เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จอมโจรที่มีชื่อว่าโนบิตะ จะได้เข้าไปเหยียบบ้านของทุกคน
เราเคยไปบ้านลุงเพนแล้วเนาะ
เออใช่
เราก็ไปบ้านคนอื่นบ้าง
ลุงเพียงเขาปิดสี่ทุ่มไง <laughs> ก็เลยแบบว่า เอ้ย ได้ไปอันนั้น นี่ห้าทุ่มแล้วทุกคนต้องนอน <laughs> ไป
มันจะมีบางคน
ขายของก่อน
<laughs> ที่มันยังไม่นอนไง
อย่างกูไปต้นนอนตีสองนะท่านผู้ชม <laughs> ปลามงกุฎแดง
อืม
I love you
All fish
<laughs> เธอทำให้ฉันร่ำรวย แล้วดูหน้ามันจะมีปลาอะไรให้กูตกไหมเนี่ย <laughs> มีไหมมึงมีไหม ดูดูหน้า
ฤดูหน้ามีป่าประชา
<laughs> เออ
<laughs> นี่แหละคนไม่นอนเนี่ย
คนไม่นอนในคนนี้เนี่ย ให้ทำทีวีไหม ไม่ให้ผมยังไม่อยากกลับ ขอบคุณครับ โนบิตะนี่ไม่หนาวเหรอ นั่นนั่นหนาวหนาว
<laughs>
น้องโอ้ยเสียงกูเป็นไร
รู้ไหมตัวอื่นเขาจำศีลกันเนี่ยน้องเป็นเล่นอยู่ตัวเดียว
<laughs> เออทำไมน้องทำไมกระต่ายไม่จำศีลวะหรือเพราะตรงนี้มันอุ่น
น่าจะใช่
พอดูหิมะไม่ตกลงมาเลย
อืม
เอาล่ะ
บ้านใคร
ใครจะเป็นเหยื่อรายแรกก็ตกที่ประตูบ้านฟึบอ่ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราโดนคุณสามีกระทืบตาย <laughs> เพราะฉะนั้นมาดูบ้านนี้ดีกว่า <laughs> บ้านผู้หญิง <laughs> เอาเอ้า
เฮลชิซุกะนอนเตียงแล้วคุณเซโรน่านอนไหน
นั่นสิแล้วคุณเซโนน่าหายไปไหนคุณเซโนน่าก็ยังอยู่ในเมืองนี้
แสดงว่านอนด้วยกันบนเตียงเหรอ
อ้ายนอนกอดกับพี่สาวพี่สาวน้องสาวก็อยู่ในเมืองนะแล้วเจ๊แกอยู่ไหนของเมืองวะเนี่ยช่างมันเราไปดูเราไปดูบ้านอื่นจะเขา
ช่างมัน ไม่มีคัสซีน อ้าว มีดอกไม้
อ่ะนี่กูลืมเก็บเหรอเนี่ย
<laughs> หรือว่ามันผุดขึ้นมาใหม่วะ วันใหม่
หมอหมอนอนยังนะเที่ยงคืนแล้วนะอ้าว
<laughs> หมอก็ยังไม่นอน เมืองนี้มันนอนกันดึกจริงๆ
ข้างนอกหนาวใช่ไหมล่ะใช่หมอไปนอนเร็วผมจะไปดูหมอนอน <laughs> หมอมีฉากล้างจานไหมหมอ
<laughs> จานเต็มอ่างเลย
<laughs> เออมาครับบ้านนี้ต้องเข้าแล้วทำไมไม่ปิดไฟกันวะกูไม่เข้าใจ
ร้านนี้ไม่ประหยัดไฟ
<laughs> เอาละครับอื
ร้านอาหารห้าดาว
ม
อุ้ย
เชี่ยพ่อแม่ลูกชัดๆ <laughs> ซูดิโอ
โอ้โห อ่างล้างจานเขาก็ว่างนะ แบบว่าสะอาดมาก
แย่เดียวมีลูกจ้างสักคนหนึ่งล้างจานให้ถึงมันจะล้างมันมันล้างหรือเปล่ากูยังไม่รู้นะ
อุ้ย <laughs> ปกติใช้เครื่องล้างจานหรือเปล่า
สมัยนี้มีแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> ไหน
อัตโนมือ
บ้านนี้จำได้ว่าพ่อแม่อยู่ข้างล่างโอ้โหหันหลัง
โอ้โห คุณเนโร่ไม่ไปหาพูดนะ วันนี้ วันนี้นอน
แง่สิว่าตีหนึ่งแล้วมึงจะให้เขาไปหาอีกแล้ววะโอ้โห
โอ้สีเราจังน่ารัก
ทำไมนอนข้างบนคนเดียวไม่เข้าใจ
เพราะว่าผู้ใหญ่ขี้เกียจขึ้นบันได
อ้าวคุณเพเตอร์
อ้าวคุณเพนเตอร์มาทำไมที่นี่
ตีหนึ่งแล้วดิคุณเพเตอร์บอกมึงก็ไม่นอนเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห
<laughs> ระวังเป็นหวัดนะคะ
ไปครับเราจะไปดูที่ไหนต่อมีอะไรแนะนำไหม
<laughs> เราจะนอนข้างนอกกันเหรอวันนี้ <laughs> ไม่หลับไม่นอน
<laughs> ไหนดูสิคุณยาเม
แล้วก็ไม่เข้าประตูหน้าด้วยนะ <laughs> ไม่ขึ้นบันไดหน้า <laughs> ขึ้นบันไดอ้อม
คุณยามิอย่าบอกนะครับว่ายังทำงานอยู่
โอ้โห อะไรจะทำงานขยันขนาดนั้นนะคะ
<laughs> อยู่ไหมนะลุงยามิอยู่บ้าน
เอ้า คุณเซโรน่ากลับบ้านแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ คุณเซโรน่ากลับบ้าน
ไปเนียมเจ๊แกดูเจ๊แกนอนไหนสรุป
ก็จะนอนเหมือนบ้าน <laughs> ซูเนโอะหรือเปล่า นอนเป็นพ่อแม่ลูก
เออกู
<laughs> อบอุ่นมากเลยอ่ะให้นอนด้วยกันอ่ะ
กูอยาก ซูนิโอเคยโดนคุณเลสเตอร์ทับไหม
อุ้ย
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยชิซุกะมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมึงเป็นแขกนะมึงให้เจ้าของบ้านนอนโซฟาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ไม่ใช่อะไร นอนนอกห้องด้วย
<laughs> แล้วตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรตรงหน้าต่างนะ
โอ้ ชิซุกะนี่เธอ
เธอเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ยให้ตายเถอะน่าจะอ๋ออ๋อซิซิยังไม่นอนเหรอ
ซิก
Amazing กูว่ากลับเถอะ
เอาคุณเพนเตอร์
คุณเพนเตอร์บอกกูกำลังจะกลับบ้าน พวกมึงเนี่ยต้องนอนได้แล้ว
โอ้
อะไรวะ ทำไมชิซุกะถึงให้ กูว่าน่าจะมี
เจ้าของบ้านนอน
กูว่าน่าจะมีการเถียงกันแบบ ไม่ชิซุกะจังนั่นแหละไปนอนที่เตียงไม่ค่ะคุณเซนาน่านั่นแหละไปนอนที่เตียง
อ๋อ
เธอจะฟังฉันหรือเธอจะ เธอจะไปนอนที่อื่น
อ่ะคิดผลให้แล้วนะ
<laughs> ไปทุกคน เจอกัน อี พีหน้า
เราเนี่ยควรนอน
ไปแล้วครับ ฟันเดย์
บ๊ายบาย